เพราะเรื่องดีๆมีทั่วทุกมุมโลก รับฟังข่าวเชิงสร้างสรรค์ เติมฝัน ปั้นแรงบันดาลใจ ในรายการเป็นเรื่องเป็นราว ผู้ดำเนินรายการ วัชรินทร์ คันทชา ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเป็นเรื่องเป็นราวเช้าตรู่วันพุธวันนี้นะคะ เวลา 4:30 น.ไปจนถึง 5 น.โดยประมาณดิฉันวัชรินทร์ คันธชานั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังพร้อมๆกับเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆเป็นกำลังใจให้กับการเริ่มต้นวันใหม่นะคะ สำหรับเรื่องเล่าที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังในช่วงแรกวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการเดินหน้าโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด ของประเทศไทยค่ะโดยการออกมาแถลงข่าวของนางสาวรัชดาธนาดิรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะมีกำลังการผลิต 45 เมกะวัตต์ปัจจุบันมีความคืบหน้ากว่า 99.26% ค่ะพร้อมที่จะจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยรัฐบาลมีเป้าหมายขับเคลื่อนพลังงานโดยมุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานทางเลือกซึ่งโครงการโรงไฟฟ้าแบบไฮบริดนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2562 โดยได้สนับสนุนงบประมาณวงเงิน 643 ล้านบาทเป็นการดำเนินงานร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวงเงินการลงทุนอยู่ที่ 2,265 ล้านบาทค่ะคาดว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ 87.53 ล้านหน่วยต่อปีรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เพิ่มขึ้นค่ะโดยกฟผ.เนี่ยก็ยังได้เดินหน้าโครงการในพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็เขื่อนอื่นๆทั่วประเทศค่ะโดยมีเป้าหมายกำลังผลิตรวมทั้งหมด 2,725 เมกะวัตต์ภายในปี 2580 เพื่อที่จะเร่งส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดลดการซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศค่ะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ เป็นการใช้พื้นที่อ่างเก็บน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดแผนพลังงานชาติหรือว่า National Energy Plan ครอบคลุมการพัฒนาพลังงานครอบคลุมการพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกแผนอนุรักษ์พลังงานแผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติแล้วก็แผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อขับเคลื่อนภาคพลังงานของประเทศสู่เศรษฐกิจและก็สังคมคาร์บอนต่ำค่ะเป็นการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าใหม่ที่มีสัดส่วนของพลังงานสะอาดไม่น้อยกว่า50%ภายใต้เป้าหมายในการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้สุทธิเป็นศูนย์แล้วก็สร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2565 ถึง 2000ขออภัยค่ะภายในปี 2065 ถึง 2070 ค่ะสอดคล้องกับเป้าหมายที่ 7 ของสหประชาชาติในการประกันการเข้าถึงการบริการด้านพลังงานที่สมัยใหม่ในราคาที่สามารถหาซื้อ ได้เชื่อถือได้แล้วก็ยั่งยืนนะคะ โดยนโยบายหลักของรัฐบาลเนี่ยเน้นความสำคัญที่ ต้องการให้ไทยเปลี่ยนผ่าน ทางพลังงานลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ลดปัญหา PM 2.5 ส่งเสริมการผลิตแล้วก็การใช้พลังงานที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนต่ำมีการผลักดันนโยบายพลังงานของรัฐบาลให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างเช่นโรงไฟฟ้าชุมชนส่งเสริมการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งพูดถึงกันเยอะมากนะ 89.5 เราก็จะจัดคลับเฮาส์นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณสักช่วงเดือนธันวาคม คลับเฮาส์ที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของว่าไอ้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะสามารถใช้ได้เต็มที่เมื่อไหร่ ตอนนี้เรากำลังรออะไรอยู่ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเรา ไปถึงแล้วไหมอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต้องรอฟังการประชาสัมพันธ์ว่าเราจะจัดคลับเฮาส์วันที่เท่าไหร่อย่างไรแน่ชัดอีกทีนึงนะ รวมถึงการวางเป้าหมายให้ไทยเป็นศูนย์กลางการซื้อขายไฟฟ้าในภูมิภาคด้วยสร้างความสมดุลระหว่างขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการผลิตของไทยแล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมมุ่งสร้างความมั่นคงและยั่งยืนด้านพลังงานให้ประเทศที่สำคัญคือคนไทยมีพลังงานสะอาดใช้ในราคาที่จับต้องได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของทิศทางนโยบายในการขับเคลื่อนพลังงานของประเทศเรานะ อีกข่าวนึงค่ะเป็นข่าวดีเป็นเรื่องของนวัตกรรมไม้เลเซอร์ ที่คิดค้นและพัฒนาโดยคนไทยเพื่อที่จะช่วยผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน โรคพาร์กินสันเนี่ย หลายคน เคยได้ยิน หลายคนคุ้นเคยไม่ใช่เป็นด้วยตัวเองนะไม่ใช่แต่คนในครอบครัวเป็นโรคพาร์กินสันซึ่งเป็นเรื่องของโรคความเสื่อมของระบบประสาทที่พบบ่อยในผู้สูงอายุที่จะมีสถิติอยู่ที่1% ในผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไป ก็ มีผลทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ไม่ดีมีความทุพพลภาพแล้วก็เพิ่มอัตราการเสียชีวิตแล้วก็อาจจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ดูแลเนี่ยแย่ลงไปด้วยนะคะโดยอาการของโรคพาร์กินสันเนี่ยก็จะมีความเคลื่อนไหวผิดปกติอย่างเช่นเคลื่อนไหวช้ามีอาการสั่นขณะอยู่เฉยๆอาการแข็งเกร็งการทรงตัวลำบากก็ อาจจะทำให้หกล้มได้นะสำหรับผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญถ้าเกิด ผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยสามารถช่วยเหลือหรือดูแลตัวเองได้เนี่ยก็จะลดความเสี่ยงในการหกล้มหรือได้รับบาดเจ็บได้นะคะตอนนี้เนี่ยก็มีการแถลงความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลเมดพาร์คแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็มีการพัฒนา นวัตกรรมไม้เท้าเลเซอร์เพื่อที่จะช่วยผู้ป่วยพาร์กินสันซึ่งพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วเขาก็ได้มีการมอบ ไม้เท้านี้ให้ผู้ป่วยพาร์กินสันด้วยนะคะโดยข้อมูลจากสภากาชาดไทยเนี่ยบอกว่าประเทศไทยมีสถิติของการเกิดโรคพาร์กินสันอยู่ที่435คนต่อประชากร 100,000 คนโดยผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปประมาณ1% ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันแล้วก็มีปัญหาในการเดินติดก็คือ มีอาการเดินติดขัดเดินซอยเท้าถี่แล้วก็เมื่อร่วมกับปัญหาการทรงตัวไม่ดีของผู้สูงอายุก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้นะคะโดย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยศิริหัวหน้าศูนย์ประสาทวิทยาโรงพยาบาลมิตรพาร์คเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลว่า ความสามารถในการดูแลของผู้ป่วยพาร์กินสันที่มันน้อยลงเนี่ยก็เป็นที่มาของการคิดค้นพัฒนาไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาการเดินติดในผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะ โดยการทำงานของไม้เท้านี้ก็จะอาศัยแสงเลเซอร์สีเขียวที่ปล่อยออกมาจากไม้เท้าเป็นสิ่งที่ช่วยชี้นำกระตุ้นสายตาของผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุนะคะให้ผู้ป่วยก้าวเดินไม้เท้าเนี่ย สามารถตั้งได้ใช้ก็ง่ายแสงก็ปรับได้มีการปรับแสงได้แบบหน้าหลังนะคะจากการศึกษาเนี่ยพบว่า เมื่อผู้ป่วยใช้ไม้เท้านี้เนี่ย ทำให้อาการเดินติดเนี่ยลดลงโดยการพัฒนาไม้เท้าเลเซอร์เนี่ยใช้เวลาในการพัฒนามาแล้ว8ปีค่ะโดยรุ่นนี้เนี่ยที่ได้มอบให้เป็นไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานเนี่ยเป็นรุ่นที่8เดิมเนี่ยใช้ไม้เท้าธรรมดานะใส่เลเซอร์เข้าไปแต่ตอนนี้ไม้เท้าเนี้ยใช้แบบไม่เปิดเลเซอร์ได้ด้วยนะเป็นไม้เท้าที่ไม่ต้องเปิดเลเซอร์เพราะว่าอาการเดินติดไม่ได้มีตลอดเวลาสามารถรับน้ำหนักได้ 120-150 กิโลกรัม ประเด็นสำคัญก็คือต้องการให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงคนที่มีปัญหาก้าวติดเดินไม่ออก ขอแค่มีอาการมีบัตรประจำตัวประชาชนมีใบรับรองแพทย์ว่ามีอาการเดินติดเนี่ย ก็สามารถติดต่อขอรับไม้เท้าเลเซอร์นี้ได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วแถมเขาจะฝึกการเดินฝึกการใช้ให้ด้วยนะคะโดยเทคนิคสำหรับ จะไปฝึกเดินสำหรับคนที่รับไม้เท้าแล้วไปฝึกเดินละแต่พอไปทำเองแล้วอาจจะไม่ถนัดนะคะเขาบอกว่าเทคนิคในการฝึกก็คือให้คนไข้ต้องตื่นตัวพร้อมจะเดินคือต้องมีความรู้สึกอยากเดินไม่กังวลไม่กลัวนะคะแล้วก็มีกำลังต้องดีจากการทานอาหารที่เหมาะสมไม่มีโรคแทรกซ้อนแล้วก็มีจังหวะการเดินที่ดีสม่ำเสมอไม่เน้นว่าต้องเดินเร็วนะแต่ต้องเดินได้ก้าวได้จังหวะแล้วก็ ก้าวได้สม่ำเสมอ เทคนิคเหล่านี้ก็จะทำให้ ผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยมีความมั่นใจในการก้าวเดินนะคะทั้งนี้การรักษาแบบองค์รวม ก็จะเน้นให้ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางร่วมกับทีมสหวิชาชีพมีความสำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันค่ะรวมถึงการทำกายภาพบำบัดฝึกเดินการออกเสียงฝึกกลืนการดูแลปัญหาการนอนแล้วก็การปรับที่อยู่อาศัยค่ะรวมถึงการดูแลทางด้านจิตใจด้วยนะคะก็สามารถ ติดต่อสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันหรือผู้สูงอายุนะมีความสนใจเนี่ยสามารถจะติดต่อศูนย์ประสาทวิทยาโรงพยาบาลเมดพาร์ทที่เบอร์โทร 020903114 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 020903114 เพื่อที่จะขอรับ เลเซอร์ไม้เท้าพระราชทานโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะโดยผู้ที่ขอรับต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าเป็นผู้ป่วยในกลุ่มพาร์กินสันหรือว่ามีอาการใกล้เคียงกันหรือโรคทางสมองอื่นๆอย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมองโรคโพรงน้ำในสมองโตโรคสมองเสื่อมนะคะประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องของ การช่วยเหลือตัวเองนะเขาเน้นที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้กำลังใจต้องดีกินอาหารให้ครบหมู่แล้วก็ แข็งแรงนะอันนี้คือเรื่องราวที่นำมาเล่าในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพักฟังเพลงสักครู่กลับมาในช่วงหน้าเรื่องเล่าจากต่างประเทศรอคุณผู้ฟังอยู่ค่ะ
คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราวช่วงอยากเล่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเป็นเรื่องเป็นราวนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากติดตามรับฟังย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ที่เพจ วิทยุราชมงคล 89.5 เมกะเฮิรตซ์หรือที่เพจเล่าเป็นเรื่องนะคะ ในช่วงที่2นี้เรื่องราวที่น่าสนใจมาจากสิงคโปร์ใกล้บ้านเราเนี่ยค่ะสิงคโปร์เขาก็บอกว่าเขาทดลองใช้ Lego ของเล่นเด็กนะ มาทดลองทำเป็นไอเดียสร้างสรรค์เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของปะการังในทะเลนะคะ ประเด็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจของทั่วโลกเลยเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหญ่รวมถึงประเด็นในเรื่องของการอนุรักษ์ปะการังด้วยค่ะล่าสุดกลุ่มนักวิทยาศาสตร์สิงคโปร์ก็ทดลองใช้ของเล่นเด็กอย่าง Lego เนี่ยมาช่วยฟื้นฟูชีวิตปะการังตามแนวชายฝั่งให้เป็นบ้านหลังใหม่นะคะโดยประเด็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่โลกให้ความสนใจเป็นปัญหาใหญ่ของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโลกร้อนก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงหลายครั้งหลายครารวมถึงประเด็นการอนุรักษ์ปะการังก็เป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลด้วย ตัวเลขย้อนหลังกลับไปตลอด 70 ปีที่ผ่านมาเนี่ย งานวิจัยใหม่ที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร One Earth ก็บอกว่าตั้งแต่ช่วงปี 1950 เป็นต้นมาจนถึงปี 2020 เนี่ยแนวปะการังโลกเนี่ย หายไปแล้ว ครึ่งหนึ่งโดยได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะคะการทำประมงเกินความพอดีเรื่องมลพิษในน้ำแล้วก็เรื่องการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์ค่ะ อย่างไรก็ตามประเด็นการสูญหายไปของปะการังเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทุกฝ่ายนิ่งนอนใจค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์พยายามคิดค้นหาวิธีในการอนุรักษ์ซึ่งกลุ่มนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้เนี่ยก็ได้ทดลองใช้ของเล่นเด็กอย่าง Lego เนี่ย มาช่วยในการฟื้นฟูชีวิตปะการังก็เป็นไอเดียที่ เติมเต็มความคิดสร้างสรรค์นะคะโดยการนำ Lego มาช่วยชีวิตปะการังเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็จะเอาชิ้นส่วน Lego ชิ้นเล็กๆเนี่ย มาเป็นอุปกรณ์ที่เปรียบเสมือนบ้านของปะการังขนาดเล็กค่ะจากนั้นก็จะ ไปวางไว้ในห้องทดลองนะคะให้ปะการังเนี่ยมาเกาะ ผลปรากฏว่าข้อดีของการใช้ Lego ในโครงการนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่า ตัวต่อชิ้นเล็กๆเนี่ยสามารถติดตั้งหรือห้อยในแนวดิ่งนะคะนั่นหมายความว่าในชีวิตจริงของปะการังในโครงการทดลองแล้วก็ฟื้นฟูชีวิตเนี่ยจะมีพื้นที่มากขึ้นมีพื้นที่ในการเจริญเติบโตมากขึ้นนอกจากนี้เนี่ยการใช้ Lego ก็ยังเพิ่มโอกาสให้ปะการังที่มีขนาดเล็กคือปะการังเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ขนาดใหญ่นะมันมีปะการังขนาดเล็กด้วย สามารถที่จะมีโอกาสรอดมากขึ้นโดยใช้พื้นที่ในห้องทดลองที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ทางทะเลเซนต์จอห์นไอแลนด์ก็สามารถใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์แล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะโดยบทสรุปของการทดลองนี้เนี่ยตัวต่อ Lego นักวิทยาศาสตร์บอกว่าตัวต่อ Lego เนี่ยก็ เป็นความหวังให้กับชีวิตปะการังที่จะสามารถกลับมางอกงามและก็เจริญเติบโตขึ้นอีกครั้งก็จะวางแผนว่าจะเอาตัวต่อ Lego ที่อยู่ในห้องทดลองนี้ไปวางใน พื้นที่มหาสมุทรจริงเมื่อไหร่อย่างไรนะแต่สิงคโปร์ก็เป็นประเทศหนึ่งนะที่ถมทะเล <laughs> เพื่อเพิ่มพื้นที่นะเอาไปดูอีกข่าวนึง ประเทศซาอุดิอาระเบียนะผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกเนี่ยเขาก็ประกาศเปรี้ยงเลยว่า จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ภายในปี 2603 แหมถ้าประกาศเปรี้ยงว่าลดราคาน้ำมันเนี่ยนะ จะเป็นข่าวดีมากเลย <laughs> แต่นี่ก็ข่าวดีเป็นข่าวดีมาฟังดูค่ะล่าสุดประเทศซาอุดิอาระเบียจะรีบไปไหนเนี่ย ออกมาประกาศร่วมเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ค่ะซึ่งก็เป็นที่น่าจับตาค่ะเพราะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นแหล่งส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงรายใหญ่ของโลกเขาจะมีวิธีการจัดการก๊าซเรือนกระจกตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำยังไงนะคะโดยเป้าหมายนี้เนี่ยเป็นการเปิดเผยจากเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาแห่งประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะก็ประกาศเป้าหมายเข้าร่วมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2603 ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากค่ะเพราะว่าซาอุดิอาระเบียส่งออก หลักเลยในกลุ่มประเทศโอเปกนะคะแล้วก็เข้าร่วมเป้าหมายนี้ก็ทำให้ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะต้องหาวิธีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำไปถึงผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยซึ่งถือเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจประเทศเลยการออกมาประกาศครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นความพยายามที่อยากจะมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมโลกค่ะเนื่องจากได้ออกมาเคลื่อนไหวก่อนการประชุมใหญ่ระดับนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อมในการประชุม COP26 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาเนี่ยบอกว่าที่ซาอุเนี่ยเขาก็จะเริ่มปลูกต้นไม้ร่วมปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น450ล้านต้นนะคะฟื้นฟูแนวที่ดินให้กลับมาชุ่มฉ่ำมากกว่าเดิมภายในปี 2573 กำจัดขยะที่เป็นมลพิษให้ได้270ล้านตันต่อปีแล้วก็จะพลิกโฉมเมืองหลวงอย่างรียัดเนี่ยให้เป็นเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อย่างไรก็ตามประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนผู้ที่เรียกร้องให้มีการลดการใช้น้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงอย่างเร่งด่วนว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยจะทำให้ราคาน้ำมันโลกผันผวนเกิดการขาดแคลนทรัพยากรแล้วก็นำสังคมไปสู่ความโกลาหลนะคะ สำหรับวิธีการปรับตัวในการลดการใช้น้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงภายในประเทศเบื้องต้นเนี่ยรัฐบาลก็จะนำทรัพยากรที่มีอยู่ไปกระจายออกสู่ตลาดโลกอย่างจีนและอินเดียก็คือตัวเองไม่ใช้เอามาให้คนอื่นใช้ฟังจากนโยบายนี้นะก็คือนำทรัพยากรเนี่ยไปกระจายสู่ตลาดโลกอย่างจีนและอินเดีย ที่ยังมีความต้องการน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงสูงเพื่อนำรายได้มาลงทุนในพลังงานสะอาดต่อไปรวมถึงการปรับใช้แนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Carbon Circular Economy นะคะภายในประเทศให้มากขึ้นสนับสนุนประชาชน ให้ใช้น้ำมันและเชื้อเพลิงน้อยลงให้กลับมาใช้ซ้ำให้นำมาใช้ใหม่แล้วก็เลิกใช้ในที่สุดซึ่งเป็นแนวทางที่ยังคงต้องรณรงค์ต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะซาอุดิอาระเบียก็ได้เน้นย้ำว่าการเข้าร่วมเป้าหมายครั้งนี้เนี่ย จะดำเนินไปพร้อมๆกับการเป็นผู้นำโลกด้านพลังงานด้วยอ่ะเอากับเขาสิ คือจะยังขายด้วยแล้วก็ ยังคงจะลดการปล่อยก๊าซด้วยนะก็จะลองต้องดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นพลังงานสะอาดได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อีกสักข่าวได้ไหมเนี่ย อีกสักข่าวหนึ่งนะ แต่เป็นข่าวการค้นพบจากประเทศไทยแหละ เป็นการค้นพบ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะแล้วก็นอกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกดวงแรกนะคะนาริต เนี่ยมีชื่อเต็ม ว่า สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของประเทศไทยนะ โดยดร.มติพลตั้งมติธรรมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์ ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ก็บอกว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศจันทราพบหลักฐานที่อาจบ่งชี้ถึงการค้นพบดาวเคราะห์ในระบบ M51 ULS1 ในกาแล็กซี่ M51 เป็นการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลดวงแรกที่โคจรรอบวัตถุอื่นและอยู่นอกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะคะ โดยสาเหตุที่ทำให้เราค้นพบครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่ค่ะสาเหตุที่ทำให้เราค้นพบดาวเคราะห์นอกสุริยะจักรวาลเนี่ยเป็นเรื่องยากเนื่องจากดาวเคราะห์ไม่มีแสงในตัวเองบวกกับการโคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มาก เมื่อเทียบกับระยะห่างหรือระบบสุริยะกล้องโทรทัศน์ที่เรามีอยู่จึงไม่สามารถสังเกตดาวเคราะห์แยกออกมาจากดาวฤกษ์ที่สว่างได้นะคะ การค้นพบส่วนมากก็เลยใช้วิธีทรานสิตที่อาศัยการรอจังหวะประจวบเหมาะที่ดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์แล้วก็บดบังแสงบางส่วนจากดาวฤกษ์ไปพอดีการสังเกตแสงที่หรี่ลงไปเนี้ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถยืนยันการมีอยู่ของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลได้นะคะ ในการค้นพบครั้งนี้เนี่ย แสงมีการลดลงเพียงเศษเสี้ยวเดียวของแสงทั้งหมดเนื่องจากแหล่งกำเนิดรังสี X มีขนาดเล็กมากค่ะ ดาวนิวตรอนมีขนาดเพียง14กิโลเมตรในขณะที่หลุมดำอาจเล็กยิ่งกว่านั้นทุกๆครั้งที่มีดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้าจึงสามารถบดบังรังสี X ที่ปลดปล่อยออกมาเกือบได้ทั้งหมดความแตกต่างอันสุดขั้วจากแสงที่สังเกตได้ก็ทำให้สามารถสังเกตดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อยู่ห่างออกไปในระยะไกลมากได้นะคะ นี่ก็เป็นการค้นพบนะก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่า ประเทศไทยมีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติด้วยแล้วก็มีความพยายามในการพัฒนาในเรื่องของอวกาศ อยู่เนืองๆนะประเทศเรา ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะมันมี เด็กไทยนะที่ไปชนะการออกแบบการเขียนโปรแกรมควบคุม ยานอวกาศหุ่นยนต์ยานอวกาศจากญี่ปุ่นนะชนะที่1ของโลกมาเลยไม่ใช่ชนะที่1ของเอเชียมาเลย เป็นเด็กโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะก็น่าชื่นชมค่ะข่าวดีของเด็กเก่งบ้านเราก็ยังมีให้เราชื่นใจได้นะ นี่คือทั้งหมดของเป็นเรื่องเป็นราวสัปดาห์นี้ค่ะกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าวันนี้ดิฉันวัชรินทร์ คันธชาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเป็นเรื่องเป็นราวได้ทาง FM 89.5 MHz รับฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th และที่ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุราชมงคลธัญบุรี